ลิเวอร์พูลช็อกอีก อาร์เน่อโอดโชคไม่เข้าข้าง แพ้นาทีบาป สอง เกมติด อาร์เน่อครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอมรับว่าสุดผิดหวัง หลังทีมพ่ายเชลซี สอง ประตูต่อหนึ่งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยมีการเสียประตูในช่วงทดเวลาเจ็บอีกครั้ง ต่อเนื่องจากเกมที่แพ้กับคริสตัลพาเลซในสกอร์เดียวกัน เกมนี้ครับสิงห์บลูได้ประตูนำตั้งแต่ครึ่งแรก ก่อนที่หงส์แดงจะตีเสมอได้ในช่วงต้นครึ่งหลัง แต่สุดท้ายก็กลับมาโดนยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้ สาม นัดรวดในทุกรายการ และแพ้เกมลีก สอง นัดซ้อนจากการโดนยิงท้ายเกม อาร์เนอร์นั้นเผยว่าทีมของเขาเล่นได้ดีครับ มีโอกาสหลายครั้งจากเคอร์เคส ดอม และลูกโขกของอเล็กซ์ แต่โชคร้ายที่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ พร้อมยอมรับว่าการมาเยือนเชลซีนั้นไม่เคยเป็นงานง่าย และผลลัพธ์ครั้งนี้ก็เฉียดฉิวเหมือนเดิม โดยกุนซือชาวดัตช์ครับชี้แจงถึงการเปลี่ยนตัวในแนวรับว่าเป็นเหตุผลทางแท็กติก เนื่องจากฟูลแบ็กหลายคนเริ่มมีอาการอ่อนล้าและมีใบเหลือง รวมถึงไม่ต้องการเสี่ยงกับอาการบาดเจ็บของโกนาเต้ที่รู้สึกไม่ดีระหว่างเกม อาร์เนอร์ยังกล่าวปิดท้ายครับว่าลิเวอร์พูลครับ control เกมได้ในบางช่วง แต่โมเมนตัมในตอนท้ายกลับไม่อยู่ฝั่งตน นี่คือสิ่งที่ทีมต้องเร่งแก้ไขเพื่อกลับสู่เส้นทางแห่งชัยชนะโดยเร็วที่สุด